ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ duayphra บารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ความสุขนะคะที่ได้จากการทำงานที่ช่วยเหลือคนตาบอดที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะแค่ได้เห็นรอยยิ้มจากเขาแล้วก็เสียงหัวเราะจากเขาเวลาที่เขามาขอยืมหนังสือจากพี่นะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะค่ะ
การให้ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวสำหรับพัชรพรไตรอังกูล ความสุขที่มีมากกว่าการได้ทำอาชีพที่ตนรัก คือการได้มีส่วนช่วยเหลือ และการให้โอกาสเรียนรู้แก่เพื่อนร่วมสังคมผู้อยู่ในโลกมืด
เริ่มจากการเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือก่อนนะคะคือเข้ามาอ่านหนังสือที่นี่ก่อนนะคะแล้วก็บังเอิญว่าที่นี่เขารับอาสารับตำแหน่งบรรณารักษ์นะคะก็เลย มาสมัครเข้าค่ะแล้วก็จนได้ทำงานจนถึงทุกวันนี้ค่ะส่วนหน้าที่หลักของพี่นะคะก็คือการให้บริการหนังสือเสียงแก่สมาชิกค่ะ
คุณพัชรพรไตรอังกูล คือบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดคนตาบอด ที่ให้บริการหนังสือเสียง ซึ่งอ่านโดยอาสาสมัครและบันทึกลงในแผ่นซีดี พร้อมมีอักษรเบรลกำกับ เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาใช้บริการยืมและนำไปฟังด้วยตนเองได้
ให้บริการสมาชิกคนตาบอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือซึ่งบริการนี้เราก็จะมีบริการทั้งที่เขาเข้ามาติดต่อด้วยตัวเองกับโทรเข้ามาแล้วก็ให้เราส่งให้ทางไปรษณีย์ค่ะถ้าเราสามารถให้เขาให้ความรู้เขาเนี่ยจากการที่ เป็นหนังสือเสียงให้เขาได้ไปฟังเนี่ยค่ะก็เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้เขาคือถ้าเกิดเขาต้องการจะฟังหนังสือเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะหายเขาได้อย่างนี้ละแค่นี้แหละค่ะก็เป็นความสุขของพี่แล้วอะค่ะ
ก็อ้อยนะคะมีปัญหาเรื่องคืออ้อยเป็นโรคสายตาเลือนลางก็คือพี่บรรณรักษ์เขาจะให้ความช่วยเหลือเรามาก อย่างเช่นเรื่องของถ้าหนูมองไม่เห็นใช่ไหมคะพี่เขาก็จะ ไปหามาให้หนูว่าเป็นส่วนดีดีอย่างมากในสังคมไทยอะค่ะที่มีจุดนี้ให้กับผู้พิการหรือว่าคนชราหรือคนป่วยได้รับบริการค่ะ
การช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมสังคม คือมิตรภาพอันงดงาม ที่จะช่วยสังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ
สิ่งที่พระองค์ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อความสุขของคนไทยค่ะก็คือของปวงชนชาวไทยของเรานี่แหละค่ะก็จะเดินตามพระองค์ท่านนะคะในเรื่องของความเสียสละคุณธรรมนะคะ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด